ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสบายดีกันไหมครับสวัสดีครับผม MisterDa นะครับตอนนี้ทุกคนอยู่ game Rojo ใช่ไหมมันอ่านแบบนี้ใช่ไหม Rojo หรือว่า Rojo เป็นเกมสยองขวัญของประเทศสเปนนะครับ ผมเห็นแบบหน้าปกมันน่าสนใจไงผมเลยหยิบมาเล่นครับไม่รู้ว่าผีสเปนเนี่ยมันจะดุไหม <laughs> แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะไม่ว่าจะผีประเทศไหนอะก็ทำให้ผมตกใจไม่ได้หรอก <laughs> อุ้ยเป็นไร เอาล่ะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะตกใจไปกับผมแล้วล่ะก็ เราเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนของเราหายไปเมื่อวันก่อนเขาได้ทิ้งโน้ตและทิ้ง location ไว้ว่าให้มาที่นี่ หมายถึงว่าเราต้องมาหาเพื่อนที่นี่เหรอ โอ้โหโอ้โหเมาส์เร็วเกินแป๊บนึงปรับได้ไหม ปรับไม่ได้เหรอ ว้าว กดคลิกขวาค้างเพื่อเพ่งเหรอ โอ้โหเมาส์เร็วมากคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมึนหัวผมต้องขออภัยนะครับ ว่าแต่ เราต้องไปทางไหน เป็นเหมือนแมนชั่นนะครับใช่ไหม คลิก เฮ้ยไปกดห้องใครเขาล่ะ <laughs> คุณผู้ชมเคยเห็น <gasps> กำลังบอกเลยคุณผู้ชมเคยเห็นเด็กเปรตไหมครับเนี่ยแหละครับต้นแบบเด็กเปรตไปกดกิ่งมั่วเลยว่ะโอ้ มันบังคับให้มากดห้องนี้ครับ 3A ไป โอ้โหบรรยากาศไม่น่าเข้าเลยเดี๋ยวก่อนกด เปิดไฟฉายก็ไม่ได้เรายังไม่มีไฟฉายนะครับ ตรงนี้ไปได้ปะไม่ได้ครับ เพราะว่ามีไม้ถูพื้นกั้นไว้อยู่เป็นศิลปะทั่วไปครับแต่ตรงนี้น่าจะเป็นรูปภาพของครอบครัวของเจ้าของแห่งนี้นะครับ แต่เนี้ยน่าจะเป็นศิลปะทั่วไปเกี่ยวกับยุคสมัยกรีกโบราณแน่นอน ตรงนี้มีโน้ต อ่านได้ไหมโอ้โหภาษาอย่างนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ผมขอผ่านถ้าเป็นตัวหนังสือพิมพ์ปกติอะผมอ่านได้แต่แบบนี้ผมอ่านไม่ได้ว่ะ ต้องขออภัย คลิกซ้ายเพื่อเปิดไฟฉาย แล้วก็มีเสียงเหมือนเพลงครับ เฮ้ย เสียงคนหรือเสียงเพลงวะ ตรงนี้มีที่ค้ำยันด้วยของคนแก่ เปิดไฟฉายมาแล้วอุ้ยทำไมกล้องหันไวมากดูดิ หันตามไฟฉายเลยอะ เปิดประตูไปครับตรงนี้เป็นห้องครัวใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ เป็นเสียงของตก แล้วตรงนี้มีคราบอะไรวะเนี่ย โคตรสกปรก โอ้ เก็บอะไรได้ไหมพกมีดได้ไหมเนี่ย <laughs> เผื่อเจอตัวอะไร ถ้าเป็นผีสเปนแล้วก็จะกระซวกไส้ให้ กดปิดเพลงตรงไหน มีบุหรี่ด้วยตรงนี้เหรอ กดปิดไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยกุญแจว่ะ อย่านะอย่ามีอะไรข้างหลังนะ <laughs> ระแวงไปก่อนครับ ใช่ปะไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห ไฟฉายมีระบบแบบว่าเป็นชาร์จไฟนะครับเราต้องคอยกดด้วยนะ เราเดินมาทางนี้ก่อน ทางนี้เหมือนจะไปไม่ได้นะครับประตูมันถูกล็อกอยู่อันนี้ล่ะได้ไหม ไม่ได้ครับเราต้องหากุญแจมาแปลว่ากุญแจที่เราเก็บไม่ใช่ของมันนะ บรรยากาศโคตรหลอนเลยว่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ครับ อุ้ยห้องนี้ห้องนี้ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรวะ เปิดแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> เปิดก่อน จะเป็นยังไงค่อยว่ากัน เก็บอะไรได้ไหมอ่ะ เป็นโน้ตที่แบบ อุ๊ย เจ้าของห้องแห่งนี้เป็นคนแก่หรือไม่ก็คนพิการนะครับมีพวกไม้ค้ำยันเต็มเลยอะ ดูดิเป็นคนป่วยจริงด้วย ถังออกซิเจนยังอยู่เลยอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เนี่ย เตียงโรงพยาบาลยังมาอยู่ที่ห้องเลยครับเจ้าของห้องนี้น่าจะทำการรักษาที่บ้านนะครับ มาเช็คซิได้กุญแจว่ะแป๊บหนึ่ง ระแวงหลังมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อย่านะ แล้วทำไมห้องมันเขียววะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อะถ้าตัวหนังสือแบบนี้ผมอ่านไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วย ถ้าตัวหนังสือปกติผมอ่านได้อยู่ ปิดโทรทัศน์ได้ไหมเหมือนจะเป็นคนแก่ด้วยนะเจ้าของบ้านแห่งเนี้ย เราต้องไปทางไหนต่อวะ เฮ้ยเราได้กุญแจมาแล้วนี่ เปิดไม่ได้วะ อย่านะ ฮะ คืออะไรวะ มันให้ขยับไอ้นี่เหรอ อุ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เปิดได้ เราได้กุญแจมาถูกครับ ปิดก่อนได้ไหม <laughs> น้องแมว เฮ้ย โทรหาตำรวจ โทรสิ ไม่สามารถติดต่อได้เหรอ โอ้แล้วมึงเข้ามาทำไมวะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเลยเว้ย เปิดโทรทัศน์เหรอ เปิดแล้วเกิดอะไรขึ้นไหม ผมเสียวว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่า อย่าเลยเว้ย ห้องทานข้าวครับ มีเนื้อด้วย ทำไมเนื้อยังสดอยู่ล่ะ แปลว่ามีคนอาศัยเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ยมีรอยเลือดว่ะ มีรอยเลือดมาในห้องนี้ครับ ห้องนี้มีอะไรอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อมันประจบกับห้องนี้ครับ ทางมันมาประจบกันนะ24 ตุลาคมปี 2019 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอยเลือดมันเพิ่มขึ้นเปล่า แล้วผมต้องทำไงต่อวะ มีห้องไหนที่เรายังไม่เปิดปะ อ๋อนี่ไงที่ว่าเสียงอะไรตกเสียงจานครับเพิ่งมาสังเกตต้องเช็คนะเผื่อมีกุญแจ อุ้ยอะไรวะอะไรวะ อุ้ย เราได้กุญแจมาครับเอาไปเปิดห้องไหนอะ อยู่ดีก็เจอรูปมันบังไว้อยู่นะครับ เหลือห้องไหนที่เรายังไม่เปิด ฮะ ห้องขวา อ้า อย่าพึ่งเด้อ ห้องนี้ ยังไม่เปิด กดเป็นโนเล่นเลย ทำไมล่ะ จะทำไม มันมีอะไรไหมล่ะ อะใครอยากมีปัญหาเหรอผีสเปนเหรอ คิดว่ากลัวไหม พระแม่มารีเหรอ ใช่ไหม ต้องกดเล่นเหรอวะ คือยังไงผมไม่เข้าใจ <laughs> ลอกไปหมดแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ยเสียงโทรทัศน์ เฮ้ยคือผมต้องไปไหนต่อวะ จบสักทีเหอะ <laughs> ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวนะฮะ จะออกมาก็ออกมาเลยคิดว่ากลัวก็เหรอฮะ ฮึต้องทำเสียงใหญ่ไปครับเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัว ออกมาเลยสิ ฮะไอ้ผีสเปน ใจเย็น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 ครับ ผมแค่พูดเล่นผมแค่พูดเล่น มันมีอะไรปะวะ เรายังไม่สำรวจอะไรอ่ะต้องเช็คให้ทั่วครับ บางทีอาจจะเป็น puzzle ก็ได้นะ ที่แบบว่าเราไม่รู้มาก่อน เมื่อกี้เรายังได้กุญแจหลังรูปเลยอะ ตรงนี้มีอะไรไหมหลังรูปไม่มีว่ะ เช็คให้ดีครับไม่มีนะในอ่างน้ำไม่มีอะไรต้องทำอะไรเป้าเราเปิดทุกห้องแล้วนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆวิตกจริตไปแล้วตอนเนี้ยผมต้องทำไงต่อวะ อะไรอะ คืออะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  คือต้องเล่นเปียโนเหรอไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อกี้มันมี เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนเจ้าของห้องก่อนจะไม่พอใจเอานะครับ อ้าย กดดันสุดๆเลยว่ะ คือถ้าจะมาก็รีบมานะ ไม่ได้ว่าอะไร เฮ้ยตรงนี้มีรอยเลือด เอ้า ห้องลับ ห้องลับว่ะ มีรอยเลือดอยู่ครับ คือยังไงวะ อะไรอ่ะ โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย มีมีดด้วย ใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพี่เอามีดมาใช้ได้ไหม โอ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งกระสอบทำอะไรได้ไหม อุ้ยลอกไปหมดแล้ว อุ้ยโซ่โซ่โซ่ใจเย็น กระเป๋าอะไรอ่ะ โน้ต อุ้ย เฮ้ย อย่าสิ รอยเลือดมาในนี้ครับ ประตูถูกล็อกอยู่นะครับ ต้องอะไรมาเปิดเปล่า อุ้ย เป็นห้องเหมือนเป็นห้องทรมานเลยอะ เนี่ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ ห้องเชือดจะจัด เฮ้ยเครื่องในมนุษย์เลยมันทำการทดลองอะไรของมันเนี่ย แล้วผมจะเปิดห้องนั้นยังไงอะ เนี่ยรอยเลือดมาทางนี้นะครับเช็คก่อน ห้องมีอะไรแหละห้องเนี้ย ออกเลยได้ไหมอะ ออกประตูล็อกอีกชิบหายแล้ว อุ้ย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  เจนเจน เจนเจนผมต้องทำไงวะเอาเนื้อไปเหรอ <laughs> โอ้ยผมไม่ชอบเลยในแนวเนี้ยจะมาก็รีบมาว่ะ เออไม่ได้กลัวหรอกไอ้ผีสเปนเนี่ยคือมันให้เข้ามาแล้วทำไมมันล็อกล่ะ ต้องไปกดเปียโนอีกเปล่า <laughs> ต้องไปกดเปียโนเหรอ เฮ้ย เอาแล้วว่ะ เอาแล้ว อ้อ ประตูถูกเปิดครับประตูนั้นแน่นอน โอ้จริงด้วย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอร้องห้องไหนวะห้องนี้ห้องนี้ ประตูถูกเปิดเรียบร้อยครับ ไป ลุยกัน มันจะมีอะไรไหมล่ะฮะ อย่านะ เปิดแล้วใช่ไหม คือเปิดแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ฮะ อุ้ยอุ้ยมันเดินตามมันเดินตามมามันเดินตามมาเดี๋ยว อุ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น เอ้ยออกได้แล้วอุ้ย อ้าว เฮ้ย กูแตกอ้าวจบ แล้วเหรอ <laughs> สรุปก็กลายเป็นศพไปอีกคนใช่ไหมฮะ ผีสเปนอะไรมันไม่ใช่ผีนะครับมันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนฆาตกรนะ <laughs> ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย แค่บรรยากาศนะครับบรรยากาศมันได้นะในห้องแบบนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบกลัวแบบเป็นบรรยากาศที่แบบกดดัน จะมาก็ไม่มาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ไหวถ้าเจอเกมแบบนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Rojo หลอนกันไหมครับโอ้โห ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมต้องหลอนแน่นอนก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบเกมแนวสยองขวัญแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็เพียงพอสำหรับแค่นี้นะครับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรรอติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเห็นรูปภาพนั้นเหมือนฮิตเลอร์ไหมครับ <laughs> ไปแล้วครับ